ถ้าอย่างนั้นฉันอยากทำความผิดที่ผิดที่สุดในชีวิตฉัน จากวันนี้ไป สิทธิ์ของเธอ ทุกๆอย่างที่เธอเคยได้สายสัมพันธ์ของเราสองคนและทุกสิ่งที่ฉันเคยให้เธอทั้งหมด ฉันจะให้มันกับอันตราซะ
ลุงจะทำแบบนี้ไม่ได้ ลุงจะอยู่กับคนที่ฆ่าลูกเราไม่ได้
ใช่แล้วกุดดัน ฉันอยู่กับคนที่ฆ่าลูกฉันไม่ได้หรอก เธอฆ่าลูกของฉัน เธอ เธอหาว่าฉันเข้าข้างอันตรา เธอไม่ยอมฟังฉัน เธอก็เลยแค้นฉันแล้วไปลงกับลูกของฉัน เธอรู้ไหมกดดัน ฉันรักเธอจากหัวใจของฉัน ฉันรักเธอมากที่สุดแต่ว่าฉันก็เกลียดเธอมากเหมือนกัน ฉันจะแก้แค้นเธอแก้แค้น โดยการแต่งงานกับอันตรา หลังจากนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงฉันจะแต่งงานกับอันตรา
ไม่นะ
และครั้งนี้ฉันจะแต่งงานกับอันตราต่อหน้าเธอ เธออยากจะทำอะไร จะทำยังไงก็เรื่องของเธอ
วิวาห์อลเวง จันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงครึ่ง